สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนสบายดีเอฟซีที่แฟนพบกันคือเก่าซ่องของคนบ้านนาปะลุงเลย
แขนหับจับแขนเอาเมียเดียวเมียเดียว
ยังบ่ต้มบนธุรกิจ
มีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้ว
ผูกแขนบ่าวสาวปะลุงเลย
ใส่น้ำรสชาติ
นะยกเอาใส่
ไปว่าผมเป็นนะสิบอกเด้อความเว้านะผูกแขนนะ
แปดกระยา
มาเฮียนเอาตะดอง
เอายุบมาใส่ทางเมียเนี่ยที่มันก็บกควร
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเล่ามันยืนเดี๋ยวผูกโลด
เออ
เอาไข่ผูกเคนยังอยู่เด้อ
เออก็จะผูกอยู่เนาะ
ยังสองเชนเนาะเอาไปให้แน่
อ่าฝนตกเจ้าจะโดนไปนาปลาห้องจะโดนขึ้นหลังมาอยู่กันอยู่สร้างมาจากมาพ่อฮะ
เอาผู้ใหม่เข้าไป
ชูลังลังตื่นเจ้าเจ้า
มีแต่ใบพันแท้
ลงมาเลย
ย้ายใส่ย้ายใส่
แขนใหญ่
โอ้ใหญ่เลยไหนห้องไปอะไร
แขนบ่นี่มันอ้วนแขนได้นี่ใหญ่ซ้ำนี่บ่
โย่เดี๋ยวว่าละจานเนี่ยนะ
เด็กมาสิผูกแขนเลยให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาเด้อบัดนี้ลูกได้เมียแล้วบัดนี้จะสร้างได้
ดึงไปบนน้องแขนให้มัดกันนะเคยดึงไปดึงไป
คนเดียวเมียเดียว
ผูกเอาเองไอ้สัก
นักซอยกันหามยามซอยกันได้
ไอ้แท้กันยังข้าวไข่ผูกผู้บ้านไก่ผูกแน่
ญาติกันผูก
เห็นป่ากระไรที่
ญาติกันผูกโลด
ไม่เคยเว้ย
ไอ้เต้ก็ได้อยู่หลาย
ให้ผูกอยู่ดอก
มาพี่ฮัม
กับโทรศัพท์น่ะนะบ่ฟ้าบ่ว่างเด้อเถียงคนก็ยังส่งส่งอีกเลย
เห็นบ่พอคักอีกทิ้งปืนหรือเปล่า
ยังคิดไล่ก็เช้าคุยกูอุ้มลูกอุ้มร้านกันยังใครด้วยว้า
เอาได้จะพาเอามาโฉเด้อ
มาเลยมาพี่มาไป
ญาติมาสอนอีกแล้วเดี๋ยวข้าว บ่ได้อีค่ะได้เลี้ยงกับฮักกะใหญ่ของใดนี่
เจ้าหังเจ้ามีแล้วเป็นผัวเดียวเมียเดียว
เออเลี้ยงพ่อมันฮักกะใหญ่ของใดเชียวลาย
เอาผัวไม่นี่ผัวไม่นี่กูต้องปล่อยว่าแล้วบัดนี้ตีต่อไปแล้วว่าเจ้าเลยปล่อยใช่ไหม
โอ้ดมเหี่ยวลานหอมแท้ๆนะยาย
ให้ชิบะได้หอม
นี่คือมกไข่ปลาเนี่ย
แม่นอ่ะเออเป็นคนเดียวเมียเดียวพอดีดีจบพอดีงามต่างลุกปุ๊บ
หักลูกมาท่อมักตาลหักล้านท่อมักพร้าวสามหน่วยพุ่นมันลืมมักตาลนั้น
พอพอมาเคี้ยวหักลูกทำข้าว
โอ้คอยนะ
ไผผมก็ได้เอามูลให้ร้านว่าไม่ได้เอาให้ลูก
หักลูกนะท่อมักตาลมันหักล้านเนี่ยใช้มักพร้าวสามหน่วยพุ่นมันลืมกัน
แม่กันบ่ให้
ไปลินโยหังไปหัวนี่มันจะไปไปไหนะ
โอ้ยกูลอยแล้วเขา
ไปหัวไปยังได้อยู่บ่อยไปไหน
ว่ายไปหัวหัวเตอหัวเตอนี่เลยนะเห็น
แล้วบ่อยไปไหน
เอาปุ๊บปุ๊บอันนี้แล้วก็ย่าเจ้าได้ผูกแขนเอานะก็ย่าคือกันนะก็ได้
ยาไปลอยทางนี้เหยียบตะกี้ยาไปไปเหยียบตะกี้ยา
บ่ได้คือเก่าได้บาดนี้
เออเป็นผู้เฒ่า
ลองเบิ่งกันก่อน
ไป
มีหยังก็คอยเว้าคอยจากันแล้ว
เรื่องดอกผู้เฒ่าผู้พาเป็นนี่เราแนวใดกันเลยคนเราคนนั่นน่ะ
บ่ยากนะ
บ่ยากดอกคนพา
ยังกับผู้เฒ่าบ้านน่ะไอ้ยังกับผู้เฒ่าบ้านน่ะพ่อเป็นอยู่แล้ว
โอ้ลานเท่าบ่คืองามมื้อนี้เนาะนั่นสิงามได้มือหนึ่งได้เบิ่งมันยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
ว้ายดีใจเลย
เฮาน่ะบ่เมืองลาวเฮานี่มีแต่เมืองพีน
มีแต่เมืองพินเท่านั้นได้
เมืองพ้นน่ะอยู่ขอนแก่น
เมืองคนนะ
เอออยู่ขอนแก่น
แก่น
เบิ่งเมียและเบิ่งแม่เฒ่าแม่นายแล้วอยู่
มันเฮิงร้ายกะมันเฮิงร้ายกะให้เขาไปขึ้นเรื่องก็ได้
อ๋อ
ก็ได้ดอกเธอไปเด็ก
พ่อใหญ่เรียนนั้นพ่อใหญ่อันนี้ว่าเราได้เรียน
พอกันแล้วจะลอง
พ่อใหญ่แล้วจะได้อันเมียมาจาก
บางเทื่อว่าจะ
เราเป็นทหารแน่นอน
เออมัน
นี่ของเมืองเรียน
คู่บ่าวสาวนะปะลุง
ใส่บืนบ่ฮื้อเนี่ยมันก็เว่าบ่ได้
มาเห็นเรียนอยู่พี่จะคือชอบว่าเราจะได้เมียมา
ก็ขึ้นพระเจ้าแล้วขาหมูนี่จะซองโตเขาก็ไปสัก
ว่าแล้วเลือดเลือดตาว่าเบิ่งจะเห็นเรียน
ไป
โอ้ยจะเฝ้าขาไว้นะเงินแห่งบ่มียังบ่ได้หาทำงาน
ยังอยู่จะไปหาทำไว้เดือนเดือนสามเดือนสี่เดือนสองหาไว้แต่ว่าตื่น
ว่าแล้ว
ปีใหม่
เรียนเราพี่
มันเฮ็ดบ่ได้
เดือนสองแล้วก็เดือนสี่เดือนหกแล้วจะยา
พังมันเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้คือว่ามันตายแล้ว
นี่บ่ได้
เด้อปูนะเด้อเบิ่งเอาเด้อน่ะอันยาแท้นี่นี่แหละ
โอ้นี่ไหน
ผู้ไม้นี่ยาผู้ไม้เห็นบ่เห็นบ่
เออดอกบัดปูใหญ่
บ่ได้ปูเนี่ยเนี่ยลูกกับมันพ่อนี่มักคือกันน่ะมักเมียน้อยเห็นบ่เห็นบ่
เออ
เห็นบ่เห็นบ่เขาเล่า
โอ้ยดอกก็อยากมักน้อยคือกันได้
เออเนี่ยล่ะมักผู้น้อยเห็นบ่ล่ะ
หากกระปูก็เอาแต่ตอนน้อย
ได้เรื่องพอมันบ่
จะได้นักเนื้อน่ะแนวเถ่านะ
บัดแม่เพิ่นอยู่เฮือนนี่คือใหญ่
สองแนว
เห็นยัง
กบเถ่าบ่คอเถ่า
เนาะมันใหญ่แน่
เฮ็ดปวกเถ่าก็ยังได้
เออนั่งมั่นอะไรลูกหลานแน่
ได้ไปเป็นตาลับตาลับไหน
โอ้ยบ่รับได้ได้หมอกูไปเมื่อวานเมื่อกี้พูดโอ้สนิทแล่นก้นเขาโอ้ยกูรับตาตั้งแต่โรงเรียนจนฮอดปากทาง
มีครูบา
รถน่ะสิแล่นไว้ก็บ่แล่น
ยาแล้วก็ได้ยาผู้ไทยได้หลานเอ้ยเนี่ยยาผู้ไทย
เฮ้ย
เออผู้ไทยนคร
สิบไม่บ่แต่คันเขาอันเดียวมัน
พ่อเขาก็พ่อผู้ไทยก็พ่อเขาเนี่ยก็ได้
เขาจะไปเอาหยังเลยเนี่ย
ผู้ใหญ่
เอาเลยคือจบเงินมาเลยเลยเด้อ
คือกันนอกให้เขาไปเอา
เพราะว่าคนเราว่าปั่นไหนว่าตัวจบตัวจบอยู่
เขาเจ้าจะได้ดำนี่แต่ผู้สาวเดี๋ยวจะได้น้ำนี่ก็ได้
ใช่แหละ
ผู้สาวกับผู้สาวเก่าหรอก
ผู้สาวตั้งแต่กี้
หาปองว่าแล้วนะ
มันที่ฮอดบ่เศร้าพันเลย
เลิศเขาไปเบิ่งนะเขาเบิ่งแต่องค์มันได้ฮะ
เอากำไรเพิ่มซะ
ไข่ไก่นะไม่นะไม่
แล้วของเมีย
เดี๋ยวเอายาย
บักลอยกันขึ้นดอก
เอาเดี๋ยวผู้ใหญ่นะ
เออใหญ่เติบแล้วบ่
แสนห้า
บ่
ไปละแสนห้า
หันหันกับผู้เช้าได้เอานะ
เออก็ยังให้ผู้สาวนี่แหละ
สี่โลคุณผมหนักแล้วนั่น
ความสร้างคอยไปอุดมไซผมที่ไปบักซองคอยสร้างรับตาตั้งแต่ตั้งแต่หกเฮียนจอดทอดสามแยกวัน
คิดยังไง
บัดมื้อนี้บัดเป็นมื้อนี้บัดให้หัวซะเมื่อวานนี่บัดสั่ง
ของเมียตัวนี้
คือยืนได้เบิ่งพอแม่ได้ละ
กูละแสนห้าบ่
เออค่าแสนห้า
กูละแสนก็ได้
เล่นคาตรี
โอ้ยจะต่อต่อแห้งหลาย
โอ้ยกระต่อเนี่ย
บัดไปขอทางนั้นจะก่อนมาถึงที่ก่อนไปขอจะก่อน
ที่เจ้าไปคอเองสิบรถแท็กนี่เจ้าบรถ
เอ้าก็นั่นนั่นแหล้วแต่ว่าแก้กัน
อย่าพาคนหาวเด้อ
เจ้าอย่าพาหาว
โอ้ยมันหาวเดินสั้นๆแล้วมันจะ
หาวสิให้หอดตายแล้วอ่ะ
แล้วนั่น
อย่าไปเว้าอย่าไปประมาท
ทั้งเก่าทั้งแก่บ่ได้เขียนเคยบ่
เขียนนะเขียน
ถ้าค่อยเด้อนี่นะ
โดยโดยโดยทางฝ่ายยิงอันทางฝ่ายซ้ายเนาะได้แล้ว
ได้ว่าไปยิง
ถ้าฝ่ายชาย
เอาเอาเอารับกันดีแล้ว
เอาว่าทางการแม่นพระเขาที่ซื้อดอกบอกกันตรงงามคนเดียวเมียเดียวแล้วก็พอ
เอากันกันเอากัน
เอา
ซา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 
เอาแล้วดีแล้ว
แก่ไปผูกคอต่อแขนให้ลูกให้หลานเป็นผัวใหม่เมียใหม่บ้านให้หักให้แพงกันให้เป็นผัวเดียวเมียเดียวเออให้สร้างให้ลูกปุ๊กให้ขึ้นให้ลูกให้เรื่องให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืน
ไปทางไหนก็ตาตาซ้ายก็อย่าเลี้ยวตาเดียวก็อย่าเบิ้งให้เบิ้งสองตา
ใครกับใครไก่พันไปน้ำกันโอลูเด้อลูกหลานเด้อ
จะมีปูดมีเป้า
บ่ให้กูไม่เป่า
แล้วแล้วเอาไปแล้ว
ได้เบิ่งอยู่บ่ทางนั้น
แล้ว
เอายังไป
มาแล้วเอานี่นี่ไปเมียนนี่
แล้วแล้วตัวนั้น
เออเอาหมอนเอาดิไป
เขียนน้อย
แต่แต่พระเขาเอามาถึงอีก
มันยังสีบ้านเด้
เรียนอะไรก็จะไล่เอาพากันไปเจ้าวันนี้
บ้านคนละบัดแตงหมด
ไปเข้าห้องพุ่นเว้ากันเนี่ยนะ
เออไปกระทรวงบนได้จูงกับเป็นเขาโลก
หึงหลายเขามา
เขาไปสู้เขาไปกูจะแก้เงินในแค่สู้นะ
จะแม่เด้อ
อยู่ได้มือว่า
เข้ามาเข้ามา
กิโล
เข้ามาสองพายนะมามาบังตับไก่นี่คอยได้บ่ได้จะตับ
เอาเอามาคนละโต๊ะคนละโต๊ะไม่ไก่นี่ก็ไก่คนละตะ
มามามา
ไฟน้ำบอกเขาแตกมา
แต่มาได้ทุกข่อยนี่แก้มนี่ซื้อได้บ่ทันกิน
เออเบิ่งเบิ่งข้างมันจะก่อน
ก็บอกเขาสู้จะแก้เองเลยกูจะเป็นผู้แก้ให้บอกเขา
กูจะแก้เองเด้อกูจะไปแก้ให้
มาไก่
ไอ้น้อยเนี่ยใครนะ
ได้แล้ว
แอบไปเต้นหน่อยเนี่ยใครอะไรเขากินเลย
ผู้นี้ก็น้อยนี่ผู้นี้ก็ยังได้ไข่นะอะไร
น้อยบ่ล่ะ
น้อย
แอบนี่บ่แอบมันมาเต้นหน่อยเนี่ย
ผู้นี้แล้วก็
เอา
น้ำไหนก็กันมาแกะ
เอาเลยไหม
เอา
แล้วบ่ได้เลย
คือหลายแกตัวเองไม่ได้กินเอาให้หมูโอ้ขอโทษเด้อ
พอดี พอดีพอดี
ผู้นี้จะเย็นมากขนาด
บ่แล้วเจ้าเป็นคนเย็นบ่แล้วเขาจะชี้เย็นกินแล้วไม่ไรอยู่อยู่เอามาให้หมู
เอามาหมูตัวเองบ่กินบ่ได้อยู่ได้
กลัวกะลีบา
บ่ยังไม้เลยหมดไหนก็ยังเอาไม้อันบ่ชื่ออันสองจอกคนไหนมันบุษเนอน่ะ
มาไกที่
มาไกต้ม
พังพังเบิ่งกินต้มมากบ่พังเบิ่งกินคือผู้สาวอ่ะ
แม่นติ
เอาเนี้ยเนี้ยผู้เจ้า
พักมันยังหมดเลย
คือกินมากกูจะคือผู้สาวเนี่ยว่าจะกินเรากิน
ให้เห็นละมั้งจะจับโอ้
ได้ร้านเดียว
ตากูมันในนั้นระบบเป็นตาเนี่ย
พอฮอนนี่ก็สมาพักควรและปะลูกบางคนก็สิลาคลิปไปเพียงเท่านี้จะได้พอโอกาสหน้าเนาะปะลูกเนาะสบายดี
ไปรถอันนี้นะ.